วันนี้ขอมาแนะนำแพ็คสุดคุ้มเติมแพ็คเดียวคุ้มทั้งเดือน กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cast นะครับ วันนี้นะผมก็ไปนั่งกดกดเลๆดูแพ็คไป เฮ้ยมันมีแพ็คนี้โผล่ขึ้นมาด้วยนะแพ็คนี้ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆนะครับผมพอเรามาดูแล้วเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นสายจริงจังและเป็นสายเติมเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนจะเสียตังค์เติมกับอะไรบ้างหนึ่งนะครับก็คือเสียตังค์เติมกับ rune นะครับผมเติมกับหินหลอมนะครับเติมกับหิน3หัว ด้วยใช่ไหมครับในแต่ละเดือนนะแต่ว่ามันมีแพ็คหนึ่งนะครับผมที่เราเติมไปแค่แพ็คเดียวเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะได้ทั้ง scroll แสงมืด3ใบนะครับผมหิน3หัว3เม็ด rune สีส้ม3เม็ดแล้วก็คริสตัลด้วยนะครับแพ็คนี้ก็เป็นแพ็คหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็แพ็คนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม PowerPay Powerful Payment นะครับแพ็คนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากและยิ่งเติมกับ PowerPay ก็จะยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแพ็คนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะรายละเอียดของแพ็คนี้นะครับมันเรียกว่า Special Pack 2นะครับใน Special Pack 2เนี่ยก็จะให้ scroll แสงมืด3แผ่นนะครับให้ rune Legend 6 ดาวนะครับผม3เม็ดให้หิน Immemorial Gem หรือว่า Grindstone เนี่ยอีก 3 เม็ดด้วยนะครับเป็น Legend หมดเลยนะแล้วก็คริสตัลอีก 2,800 ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมเพราะว่าหิน 3 หัวอะไรพวกนี้แบบโอ้โหกว่าจะฟาร์มสีส้มได้ก็ยากนะครับแถมได้แสงมืดอีก3ใบแสงมืดอีก3ใบเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยโหแทนที่จะไปปั๊มไอ้เจ้าแพ็คเด้งรายเดือนนะครับผมก็ซื้อแพ็คนี้ก็ได้มา3อันเลยนะครับแล้วก็ได้ rune ด้วยได้อะไรด้วยคุ้มมากๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำอีกแพ็คหนึ่งที่เรียกว่ามันเพิ่งอัปเกรดมาแล้วคุ้มสำหรับการเติมช่วงนี้เลยนะครับแพ็คที่2อีกแพ็คหนึ่งนะครับเรียกว่า Special Pack 1นะครับ Special Pack 1อ่ะแพ็คนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นแพ็คแบบครบครันนะครับก็คือจะให้ scroll แสงมืด1อันเดวิมอน1ตัวนะครับแล้วก็ให้หิน Reappraisal อะครับหินหลอมนั่นแหละ5เม็ดจากเดิมมันให้แค่เม็ดเดียวอันนี้มันเพิ่มให้อีกต้อง4เม็ดถือว่าคุ้มมากๆนะครับให้คริสตัลอีก 1,300 นะครับซึ่งแพ็คนี้ก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งที่คนที่เติมรายเดือนเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าได้ครบทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจากการที่ผมเติมแพ็คนี้ไปแล้วเนี่ยผมได้อะไรบ้างนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดแสงมืดกันใน stream นี้เลยก็แล้วกันนะฮะนี่หินหลอม หิน Immemorial Stone นะครับ1ได้เลสมา HP ดิบแล้วก็ speed โอเคคุ้มรอดตายนะฮะอันนี้ไม่แฟลตนะสวยๆนะครับ ขอ rune สวยๆสิ วิว3ก้อน ก้อนนี้ มีเลสพอใช้ได้มั้งเก็บไว้รีนะครับอันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก้อนนี้สวยเลยทีเดียวนะครับคือต่อให้ได้1เม็ดเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ แสงมืด3ใบนะครับผมแสงมืด3ใบ ที่ได้มาจากแพ็คนี้จะได้เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ไปเลยแสงมืด3ใบของพี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนห้องไปห้อง136ก่อนนะฮะทำพิธีห้อง136เนี่ยเป็นห้องที่คนไทยอยู่เยอะที่สุดนะครับ ฮึบ skip 1อัน หัว golem 2 skip 2อัน เฮ้ย เอเวอร์เรนเจอร์นะครับแผ่นสุดท้าย ไม่ได้นะฮะ น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ถือว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คที่คุ้มมากแพ็คหนึ่งเลย ก็อยากจะให้เพื่อนๆมาเติมกันนะครับผมเติมกับ powerpay Powerful Payment นะครับผม ก็เท่านี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย